สวัสดีครับมาพบกับ JRW Summoner War นะครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปที่มีเพื่อนๆ request มานะครับ ก็คืออยากให้ตีกิลดูนะครับ วันนี้ผมก็เพิ่งตื่นมาเลยนะฮะ ก็ กิลก็ชนะไปแล้วครับ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ ยังเหลืออีกเยอะ ก็คราวนี้เราก็เลือกตีอะไรก็ได้นะครับ ผมส่วนใหญ่ผมก็จะตีบ้าน3บวกนะครับ ที่ตีได้ <laughs> วงเล็บนะครับ ขอดูบ้านก่อนแล้วกัน นี่ทำอะไรได้มั่ง ขีมืด เดี๋ยวคีมืดเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะตีให้ดูนะครับ ชนะกันรัวๆเลย นะฮะ บ้านนี้นะครับ เดี๋ยวลองเอาใหม่ บ้านบนเนี่ยฮะ ผมจะมองที่ตัวเกาะแตกก่อนนะครับ ก็คือวากาแสง ส่วน damage เนี่ย น่าจะอีฟิต แล้วก็วากานะครับ ผมจะใช้ ทีม เดี๋ยวนะ อย่างนี้นะครับ เมื่อมาล่อตีนวากา วากาเนี่ย จะขี่หรือเปล่า ครับ แล้วก็เอา ตัวธาตุไฟไปนะ นี่ไม่ได้ใส่รูน ได้ไหมเนี่ย ได้ครับ ทีมแรกได้ ส่วนทีม2นะครับ อันนี้ลีด HP ทีม2เนี่ยไม่มีตัวฮิลนะฮะ ทีมเขา แต่ผมชอบเกมไวนะฮะ เอาสายอึดดีกว่านะฮะ ไม่เอาเกมไว ไม่มีตัวฮิว โอ้แต่เขาเล่นกาเกตนะฮะ ไม่เอา เอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน อันนี้เสี่ยงนะครับทีมนี้ถ้าเกิด เขามีวิว โอเค วัดใจเลยครับ เอ้ย แต่ถ้ามังกรตายผมจะไปทีมอื่นไม่ได้ เปลี่ยนครับ ลองของดีกว่า ลองของ ไม่ทันน่ะ ออกมาไม่ทัน อ่ะ นี้แล้วกันครับ คิดหนักอยู่ทีมล่าง ผมกลัวตัวมีตัวตายนะครับ โอเค ทีมบนนะครับ ถึงก็กลางโล่นะครับ ตามสเต็ป ต้องฆ่าตัวเกาะแตกก่อนนะครับ เป็นการดี โอ้ฮิว เฮ้ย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 ผิดตัว ทำไมไม่ตี ทำไมไม่ตี ผิดตัวแล้วไอ้เหี้ย อ้อย วากามันใส่ ไอ้เหี้ย โหวากามันใส่เคาน์เตอร์นะฮะ แม่งเอ้ย ตายไปสองชนะป่าวะเนี่ย ชนะนะครับ เอาสิสัตว์ เอาสิ ก็เหลือก็ถือว่าตายไปสอง คือ ผิดความคาดหมายนะครับ เกต ถือว่าผิดความคาดหมายมากครับ บ้านแรกตายไปสอง เครียดเลย ตัวกองหน้าด้วย ด้านนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ คือถ้ามีวิวเนี่ยจะน่ากลัวมากทีมนู้นนะฮะ ต่อมาบ้านนี้นะครับ โอ้ย ตัวผมก็ Oracle น้ำนะครับ มีคน request ว่าให้รีวิว Oracle น้ำนะครับ เดี๋ยวขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะ แต่คลิปนี้ก็ดูไปก่อนนะ ส่วนบ้านสองเนี่ย อันนาเบลนี่ผมโคตรเกลียด เอาจริง โยโรนะครับ เป็น คือ สายเกมไว เชี่ย มี อีฟิตอีก ขี่ด้วย ขี่แน่นอน ขี่แน่นอน โอเค เอาเลย กลัวอะไรครับ แพ้ก็กดออก <laughs> ผมจะไม่ค่อยชอบทีมที่แบบถึกๆสู้นะฮะ มันเป็นข้อพลาดของผม ผมจะชอบทีมที่แบบ ไวๆ เกมไวๆ ผมไม่ใช่อะไรครับ ตัวน้อยฮะ โอเค อุ้ย ใจเย็น โอ้ no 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 ไอ้ no ไอ้เหี้ยโคตรแรง เก็บตัวเกาะแตกครับ ไม่น่าจะมีปัญหา ตัวสตัน ตัวฮิวเขาไม่มีแล้ว แล้วก็ตัวเกาะแตกเขาไม่มีแล้วก็ ถือว่าโดนไม่แรงแล้วฮะ จริงๆไม่น่าเสียวูฟนะครับ ผมผิดความคาดหมายเหมือนกัน คิดว่าทีนี้จะสบายๆฮะ เพราะส่วนใหญ่เวลาผมเจอทีมอีฟิต2กับอินุเนี่ย แล้วก็เจอตัวอะไรเนี่ย ผมก็จะเอาตัวแก้ทาง ตัวชนะท่านั้นไปแก้ทางนะครับ ขอแตกให้หมด ขอให้หมด ไป เฮีย ฆ่าอีพัดลงอ่ะ พอได้พอได้พอได้ อันนี้พอได้ โอเค สบายแล้วฮะ เฮีย อีพีกี่ครั้ง อีเอ็กตร้าเธอกี่ครั้งวะ ช่างมัน ดีอ่ะ เนี่ยฮะ ถ้าเกิดมันไม่มีอะไรผิดพลาดมันก็จะไวอย่างเงี้ยฮะ เมื่อกี้ฟินิกซ์ผมยิงประมาณ 60,000 กว่า ขอยิงพัดไฟ เอ้ย พัดลมนะ เชียร์บ้านสุดท้ายจะเอาอะไรไปกันวะเนี่ย คือที่บอกว่าจะตีบ้านนี้ด้วย เดี๋ยวขอดูล็อกหน่อย โอ้ คิวผมตี ชนะเกือบหมด กดดันเลย บ้านแรก บ้านแรกต้องเจอทีมนี้ครับ เป้าหมายคือฆ่า คิเมล่าให้ตายนะครับ เอ๊ะ เอานี้ดีกว่า มันจะมีขั้นไหมวะเนี่ย ผมว่าคิเมล่ามันใส่วิว ผมว่ามันใส่วิว ส่วนบ้านล่างนะครับ บ้านล่างนี่เขาเป็นทีมไฟนะครับ Defense ผมจะใส่ทีมน้ำ ให้หมดเลย เอา ตัวอะไรไปกวนตีนเล่นดีกว่า มีไหม ไม่มีนะฮะ โอเคไปดูกัน คิเมล่านะครับ ก็คือพยายามอย่าให้มันตีเรา <laughs> มาดูกันนะครับ เกตสบายสบายครับ รู้งี้เอา อะไรนะ ลดเกตอีฟิตมืดก่อนครับ รู้งี้เอาฟินิกลมมาก็สบาย ครับ ก็เป่าขอให้ตาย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 โอเคตายสอง <laughs> โอ้ยนึกว่าเก่ง มีซะน่ากลัวเลย นะครับ มาก็ ทีมนี้ผมมองว่า แวมมัน แวมมันตายไปเถอะครับ อยู่ไปก็เสียค่าสุขนะครับ โอ้โหเหนียว เหนียวครับ บอลน้ำเนี่ยใน guild war ดีมากนะครับ เพราะว่า มันจะ สุ่มใช่ไหมฮะสามเอฟเฟกต์บนหัวนะฮะ ซึ่ง พอมันสุ่มปุ๊บเนี่ย คือตัวมันน้อยฮะ ก็เลย เนี่ยฮะ เดี๋ยวดูนะฮะ มันก็เลยแบบ ติดได้ง่ายนะฮะ ไอ เจ้าหญิงทะเลทรายเนี่ยฮะ Desert Queen เนี่ย ผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นตัว sup ถ้าเกิดตัว Attack ตายไปหมดแล้วเนี่ย มันก็ ทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วฮะ รอมันตายอย่างเดียวครับ เนี่ยฮะ จริงๆไม่ต้องเอาตัวฮิวมาด้วยก็ได้นะครับ โอเค คุณหำนะฮะ ก็จบการตี guild war นะครับ ไป ปุ๊บ นี่การบ้านของผมนะครับ ก็กันได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ครับ ก็ ขอลาคลิปการตี guild war ตอนเช้าไปเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าเจอบ้านผมก็อย่าตีนะครับ ผมกลัว โอเค นะครับ ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิว Oracle น้ำให้ดูนะครับ ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ